สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถบทเดินตามนะคะอันนี้จะเป็นยี่ห้อไมว่านะคะเครื่องยนต์เป็นยันมาค่ะเดี๋ยวเราไปชมสาธิตเลยค่ะ เมืหมุนเหมือนคันอื่นก็ได้นะคะติดต่อสถานะคะได้ที่เบอร์โทร081832999น,นะคะติดต่อหาคุณเจโรได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ